โอเคกินมาม่าเสร็จแล้วนะ ก็งั้นเรามาทำความรู้จักกันดีกว่านะ เราชื่อวันใหม่ อืมงั้นเรามาแต่งตัวเหมือนคลิปที่แล้วกันดีกว่าเลย แล้วทาเล็บกันดี เอาละทุกคนหลายๆคนอาจจะให้เราเล่นเกมซิมซิมิเหมือนเดิมใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาไม่อยากเล่นซิมซิมิแล้วว่าหรือว่าอยากเล่นเกมที่มันหัวร้อนอะ หัวร้อนหัวร้อน กินมาม่าต้อง โอเคละ ผ่านแล้ว
เลือกอาวุธตั้งแต่เข้าเกมเลยเหรอ ต้องเลือกอุปกรณ์เทพขั้นสูงอยู่แล้วใช้ไม่ได้ อุปกรณ์ขั้นต้นที่แจกมาตอนแรกใช้มือตียังแรงกว่าเลยเนี่ย งั้นไปฟาร์มเอาเซนี่ดีกว่า สะสมเซนี่ครบแล้ว
วันนี้ตอนฉันออนไลน์ก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งหัวเราะเยาะใส่ ใครจะไปทนไหว แต่ฉันก็ทนได้ แต่ละคนแต่งตัวสวยๆทั้งนั้น มีแต่ฉันคนเดียวที่ดูเหมือนลูกเป็ดขี้เหร่ไม่มีเงินที่จะซื้อชุดแต่งเหมือนคนอื่น ลาก่อนแบบนี้จริงๆ
หัวโล้นหัวโล้นหัวโล้น กูไปละบาย บาย